นิทานก่อนนอนตอนจางเหลียงผู้อ่อนน้อม มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับจางเหลียง ซึ่งเป็นคนที่ช่วยฮ่องเต้เล่าปิงก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น ซึ่งก็สามารถทำได้สำเร็จ ทำให้ฮ่องเต้เล่าปิงกลายเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ฮั่นได้ จางเหลียงนั้นขึ้นชื่อเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน ชอบแสวงหาความรู้และมีความอดทนอย่างยิ่งยวด มีอยู่วันหนึ่ง จางเหลียงได้เดินอยู่ในเมือง และระหว่างที่จะข้ามสะพานก็เจอกับชายชราคนหนึ่ง นั่งห้อยขาอยู่บริเวณสะพาน เพื่อสบตาและดูลักษณะคนแล้ว จางเหลียงก็นึกรู้ว่าชายคนนี้นั้น หาใช่ชายชราธรรมดาที่หามีวิชาความรู้อะไรไม่ น่าจะเป็นนักปราชญ์ที่มีความรู้ติดตัวมากมายมากกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้นจางเหลียงซึ่งเป็นคนที่กระหายวิชาความรู้จึงเดินเข้าไปหาชายชราและทำความเคารพทันที ข้าขอคารวะท่านอาวุโส และเมื่อจางเหลียงทักชายชราคนนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายชราทำรองเท้าตกลงไปใต้สะพานพอดี เจ้าช่วยไปเก็บรองเท้าของข้าได้หรือไม่ ชายชราถาม ซึ่งจางเหลียงนั้นก็ไม่ได้แสดงความรังเกียจรองเท้าโทรมๆเก่าๆ เขาเดินไปที่ใต้สะพานและหยิบรองเท้าขึ้นมาให้กับผู้อาวุโสโดยทันที ใส่ให้ข้าด้วยสิ ชายชรากล่าว แล้วก็เป็นอีกครั้งที่จางเหลียงใส่รองเท้าให้กับชายชรา ประดุจใส่รองเท้าให้กับผู้ที่เป็นบิดาของตน เมื่อใส่รองเท้าเสร็จแล้วชายชราก็กล่าวขอบคุณ จางเหลียงจึงได้โอกาสแจ้งความประสงค์ของตนเองให้ชายชราได้รับรู้ ไม่ทราบว่าท่านผู้อาวุโสมีวิชาความรู้อันใด จะชี้ทางสว่างแก่ข้าหรือไม่ จางเหลียงถามออกไป เจ้าอยากได้ความรู้จากข้าหรือ งั้นพรุ่งนี้ตอนเย็นเจ้ามาหาข้าที่นี่ ชายชรากล่าว วันรุ่งขึ้นจางเหลียงก็เดินทางมาที่สะพานดังกล่าว ก็พบว่าชายชรานั้นมารอก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อไปทำความเคารพชายชราก็ทำหน้าตาบูดบึ้งทันที เจ้ามาสาย เจ้าไม่ใส่ใจที่จะเรียนจริงๆสินะ เมื่อจางเหลียงชี้แจงไปว่ามาตรงเวลา ชายชราก็มองจางเหลียง และกล่าวเหมือนตัดใจว่า เอาเถอะ ข้าจะให้โอกาสเจ้า พรุ่งนี้ให้เจ้ามาพบข้าที่นี่ ตอนเที่ยง พอวันรุ่งขึ้นตอนเที่ยง จางเหลียงก็มาที่สะพานแห่งนี้ และเมื่อมาถึงก็พบกับชายชรา และรูปแบบการสนทนาก็เป็นแบบเดิม เพราะชายชราก็กล่าวร้ายหาว่าจางเหลียงนั้นไม่ตั้งใจจะศึกษาหาความรู้ เอาล่ะ ข้าให้โอกาสเจ้าอีกเพียงครั้งเดียว พรุ่งนี้ตอนเช้าเจ้ามารอข้าที่นี่ เจ้ามีโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะ ชายชรากล่าว เมื่อวันรุ่งขึ้นจางเหลียงก็เดินทางมาแต่เช้ามืด มารอชายชรา และเวลาก็ล่วงไปเกือบถึงเวลาเย็นแล้ว ชายชราก็ยังไม่มาเสียที แต่จางเหลียงก็ยังรอคอยไม่หายไปไหนเลย ส่วนชายชรานั้นก็มาแอบดูความตั้งใจของจางเหลียงตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อเขาเห็นว่าจางเหลียงนั้นมีความตั้งใจจริงในการหาความรู้ เขาจึงปรากฏตัวในตอนเย็น ซึ่งแทนที่จางเหลียงจะโกรธ เขากลับทำความเคารพอย่างอ่อนน้อม เอาล่ะ ข้าเห็นความตั้งใจจริงของเจ้าแล้ว ข้าจะให้ตำรานี้แก่เจ้า ขอให้เจ้าศึกษาและใช้มัน แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์แก่เจ้าเป็นอย่างมาก ชายชรากล่าวแล้วก็เดินจากไป ตำราที่จางเหลียงได้นั้น เป็นตำราพิชัยสงครามที่มีค่ายิ่ง ซึ่งสาบสูญไปเป็นเวลานาน แน่นอนว่าผู้ที่มีตำราเช่นนี้ และได้ศึกษาความรู้จากมันแล้ว ย่อมจะเป็นยอดคนอย่างแน่นอน และจางเหลียงก็สามารถเป็นยอดคนได้อย่างไม่ยากเย็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความอ่อนน้อม ความอดทน และความตั้งใจจริงมักจะประสบความสำเร็จเสมอ